นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคีรีมาศ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย มอบหมายให้บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ผู้เรียนสกร ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Good morning ค่ะคำที่สองค่ะลูก Good afternoon คำที่สามค่ะ Good evening นะคะทำไมคำนี้อ่าน afternoon ตัว A เป็นแอแอ R R ค่ะ ตัว A เป็นเสียงสระแอสระแอสระสระอาได้ค่ะ จังหวัดใกล้บ้านเราค่ะ ตากค่ะถากค่ะตอค่ะ เสียงทอเสียงต่อค่ะต่ออากอตากดูค่ะ ตัว A เป็น R R ได้ค่ะ อ่าครูถามว่าแมวค่ะ เอาใกล้ตัวค่ะ แมวอ่านว่าอะไรคะ cat ค่ะ ทุกคนรู้ว่า C A T อ่าน cat ค่ะ ตัว C รู้เลยเป็นคอค่ะ ตัว A เป็นอะไรคะ อยู่ตรงกลางเป็นอะไรคะ แอแอค่ะ ตัว T ค่ะ ทอค่ะคำนี้อ่านว่า cat แสดงว่าตัว A นอกจากเป็น R R ได้แล้วยังเป็นอะไรได้อีกคะ แอแอค่ะนั่นแหละอ่านคำนี้ค่ะ ตัว A ค่ะลูก สวัสดีตอนเช้าจ้ะ A เอ่อ B B ตอบค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช่นกันเลือกค่ะลูก A B C D ข้อ D ค่ะ เป็นไปไม่ได้ที่จะไปตอบ A goodbye จ้ะเหตุที่นักศึกษาเลือกผิดเพราะอ่านไม่ออกจริงไหมคะ
โดยมีกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ณ สกร ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีความเข้าใจ มีทักษะที่จะนำไปใช้ในการทดสอบ และเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียนให้สูงขึ้น
นี่บทที่สองนะ บทที่สองก็เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องไปหาคำที่สามเหมือนกัน นี่ก็ต้องเหมือนกัน เหมือนกับบทแรก อ่ะ นี่คือเส้นสัมผัส สัมผัสบังคับของกรแปดนะที่เขาถามเรา ทีนี้เขาให้เราหาเหตุปรากฏ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เหตุปรากฏ แล้วก็จุดๆๆตรงเนี้ย เราต้องหาอีกสี่ อีกห้าพยางค์มาใส่ นะในข้อหนึ่ง มีคำว่าอะไรบ้าง จารึกอะไรเนี่ยจารึกชัดประวัติการ ทุกคืนวันอันยาวนาน ดูเลขหนึ่งนะตัวเลือกนะประวัติศาสตร์ชนชาติไทยนักรบไทยใจกล้าหาญ จะให้เห็นเป็นตำนาน มีทั้งหมดห้าตัวเลือกใช่ไหมคะเราก็จะต้องดูคำสุดท้ายของมัน เหตุปรากฏแล้วคำสุดท้ายมันต้องไปสัมผัสกับคำนี้ซึ่งในโจทย์เราคือคำว่าอะไร
นาย A มีรายได้ หกพัน บาท นาย B สามพัน บาท รายได้เฉลี่ยสองคนเป็นเท่าไหร่ หกพัน กับ สามพัน เฉลี่ยแล้วเหลือเท่าไหร่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ นาย A มีรายได้ A มีรายได้ หกพัน บาท B สามพัน บาท คำถามคือเขามีรายได้เฉลี่ยเท่าไหร่ เฉลี่ยคำว่าเฉลี่ย เฉลี่ยคืออะไรนะ
การสำรวจ การสำรวจคุณวุฒินะครับของ นักศึกษาว่าแต่ละคนเนี่ยมีคุณวุฒิชั้นอะไรบ้างนะครับต่อไปโครงงานประเภททดลองนะครับโครงงานโครงงานทดลองนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติของดินว่าดินที่เราจะนำมาใช้ในปลูกพืชเนี่ย มันควรมีลักษณะอย่างไรบ้างแล้วก็ทำการทดลองอาจจะวัดค่ากรดเบสนะครับซึ่งในกรดเบสแต่ผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ากรดเบสมันคืออะไร